พวกเราเป็นนักศึกษาโครงการ บี บี เอ คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
การที่เราส่งผลงานเข้าร่วมประกวดนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากรุ่นพี่ในคณะค่ะ เพราะว่าเราเห็นรูปของรุ่นพี่เนี่ยติดเต็มไปหมดเลยว่าเอ้ยได้รับรางวัลชนะเลิศที่นู่นที่นี่นะคะ เราก็เลยโอเคเป็นแรงบันดาลใจที่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยไปดูในอินเทอร์เน็ตว่าเออมีผลงานอะไรบ้าง มีการแข่งขันอะไรบ้างที่เราสามารถเข้าร่วมประกวดได้นะคะ ซึ่งเราก็ไปเจอผลงานนี้ ซึ่งก็คือเป็นแผนการตลาดเพื่อสังคมใช่ไหมคะ แล้วเราก็คิดว่าที่ผ่านมาเนี่ยประสบการณ์ที่เราได้รับส่วนใหญ่จะเป็นการทำแผนการตลาดเพื่อบริษัทที่เป็น profit organization นะคะ เรายังไม่ค่อยได้มีประสบการณ์ที่ทำกับแผนการตลาดเพื่อสังคมเลยจริงๆ เพราะฉะนั้นเราคิดว่าเป็นโจทย์ที่ค่อนข้างท้าทายสำหรับเรา เนื่องจากเนี่ยมันเราเนี่ยต้องทำแผนการตลาดเนี่ยให้อยู่ภายใต้งบประมาณที่จำกัดนะคะ แล้วก็สองก็คือเราต้องทำแผนการตลาดเนี่ยให้ได้กำไรรวมถึงเนี่ยได้รับได้พัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนด้วยอะค่ะ
โจทย์การตลาดของเรานะครับก็คือ ทำแผนการตลาดให้กับโครงการหลวงโครงการใดโครงการหนึ่งก็ได้ เพื่อที่ทำให้เขานะครับอยู่ได้อย่างยั่งยืน และพวกเรานะครับได้เลือกโครงการหนองหอย เป็นโครงการหลักของเรา แผนในการทำงานของเรานะครับ ก็คือเริ่มจากการวิจัยการตลาดก่อน วิจัยปัญหาสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเขาระหว่างในช่วงท่องเที่ยว เพื่อที่ทำให้เราเนี่ย เข้าใจในปัญหา หลังจากที่เราเข้าใจปัญหาแล้วนะครับ เราก็จะสามารถแก้ไขได้อย่างถูกต้อง โดยในทีมเรานะครับก็คือได้ทำแผนการตลาดให้ม่อนแจ่ม เราก็ค้นหาปัญหาก่อนปัญหาของเขาหลักๆนะครับ ก็คือการที่เขาเนี่ยมีกิจกรรมค่อนข้างจะน้อย เพราะฉะนั้นนะครับคนจึงใช้เวลาไม่นานในการท่องเที่ยวที่นี่ นอกจากหลังจากนั้นแล้วนะครับ พวกเราเนี่ย ก็ หากลยุทธ์เพื่อที่จะแก้ไขสิ่งเหล่านี้ พวกเรานะครับได้ทำโครงการม่อนแจ่ม The Happy Hills นะครับเพื่อที่จะเพิ่มกิจกรรม แล้วก็เพิ่มเวลาครับให้ให้กับพวกเขาเนี่ยครับในการอยู่ที่ม่อนแจ่ม และเพิ่มการใช้จ่ายของพวกเขาให้ได้มากขึ้น นอกจากนั้นแล้วนะครับ เรายังต้องคำนึงถึงการบริหารทรัพยากรบุคคล แล้วก็ทรัพยากรทางธรรมชาติด้วยนะครับ เพื่อที่ทำให้การตลาดของเรานั้นยั่งยืน โดยเรานะครับได้ทำ Human Management Center เพื่อที่ทำให้เขานะครับได้รู้จักการทำงาน ได้เรียนรู้กระบวนการ แล้วก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในโครงการ เพื่อทำให้เขานะครับได้ระลึกถึงความสำคัญของโครงการนี้ และสุดท้ายนะครับ ม่อนแจ่มเนี่ยขาดไม่ได้เลยคือทัศนียภาพที่สวยงาม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงต้องพัฒนาม่อนแจ่มให้สวยงามอย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อที่จะเป็นจุดไฮไลท์หลักของทางที่นี่ทองของทางม่อนแจ่มนะครับ
ค่ะสำหรับการทำงานในทีมของพวกเรานะคะ เนื่องจากพวกเราเนี่ยมีถึงหกคน มีผู้หญิงสามผู้ชายสามคนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานหกคนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะวุ่นวายมาก เวลาจะแบบ โอเค คนนี้ทำอันนี้ คนนี้ทำอันนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลย แบ่งทีมเนี่ยออกเป็นสองทีมใหญ่ก็คือเป็นทีม girl gang กับ boy band นะคะ ซึ่งทีมบอยแบนด์นะคะจะทำในด้านของการ survey นะคะการวิเคราะห์ถึงปัญหาของการท่องเที่ยวในม่อนแจ่มรวมถึงวิธีการ implementation นะคะส่วนทีมพวกเรานะคะทีม girl gang เนี่ยเราจะทำเรื่องด้านการคิดกลยุทธ์ทางการตลาดนะคะการการนำความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมาประยุกต์ใช้ เป็นอะไรที่แบบผู้หญิงแบบชอบอะค่ะที่เป็นอะไรที่แบบจินตนาการสวยงามอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็บางทีเนี่ยก็มีกลุ่มบอยแบนด์ก็จะค้านความคิดเห็นของเราบ้างนะคะเช่นเอ้ยแผนนี้เนี่ยใช้ไม่ค่อยได้นะมันดู หวือหวาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็โอเคโอเคอันตบตัวแผนให้มันลงมาให้มันสามารถทำได้ใช้ได้จริงได้อะไรเงี้ยค่ะ
ปัญหาหลักๆนะครับก็คือความคิดครับก็คือแต่ละคนเนี่ยเพื่อนๆในทีมของเราเนี่ยแต่ละคนก็เรียนเก่งๆกันทั้งนั้นเลยก็มีความคิด มีไอเดียที่เป็นของตัวเองซึ่งแต่ละไอเดียก็ดีมากนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราต้องย่อยให้เหลือแค่ไอเดียหลักๆครับที่จะเอาไปใช้ในการนำเสนอและแข่งกับทีมอื่นเพราะฉะนั้นเราเราก็ต้องมาคุยกันนะครับแบบประชาธิปไตยว่าให้โหวตกันว่าแผนของไอเดียของใครนั้นเจ๋งที่สุดดีที่สุดแล้วก็เอาไปใช้ครับ
และในการทำแผนการตลาดให้สมบูรณ์นะครับ เราก็คือเราจะต้องไปเที่ยวที่นั่นจริงๆ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าที่นั่นมีอะไรบ้าง แล้วเราสามารถจะทำแผนการตลาดของเราให้เป็นจริงได้ตรงไหนบ้าง เพื่อทำให้แผนของเรานะครับเป็นรูปธรรมมากขึ้น เวลาแผนของเราเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะครับ กรรมการก็จะสามารถเห็นภาพได้มากขึ้น แล้วเราก็จะมีโอกาสชนะได้มากขึ้นเช่นเดียวกันครับ
ในขณะเดินทางที่เราที่เราเขียนไปว่าม่อนแจ่มเนี่ยเดินทางเข้าถึงง่ายเนี่ยสำหรับเราแล้วมันง่ายจริงหรือเปล่า เราก็ต้องขับรถขึ้นไปนั่งนั่งรถขึ้นไปมัน ถึงแม้ว่าอาจจะเราเขียนไปว่าสามสิบกิโลเมตรอาจจะไกลหรือไม่ไกลอะไรแต่พอถึงจริงๆเนี่ยเราก็ได้รู้ว่าสามสิบกิโลเมตรขึ้นเขาเนี่ยมันก็ไม่ได้ใกล้มันก็ไม่ได้ใกล้ขนาดนั้นมันก็ไกล ไกลใช้ได้เหมือนกันประกอบกับต้องไต่เขาไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ทำให้ทำให้เรารู้ว่าที่เราเขียนไปเนี่ยอาจจะไม่ตรง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องมาปรับเปลี่ยนแผนเราว่าตรงนี้เป็นเราได้รับรู้ถึงจุดข้อด้อยซึ่ง เราไม่สามารถรับรู้ได้โดยที่เราไม่ลงสถานที่จริงเราพอดูสถานที่จริงแผนการตลาดของเราเนี่ยเราบอกว่าเราอยากจะตั้งซุ้มตรงนี้สถานที่ตรงนั้นเนี่ยมันเหมาะสมหรือเปล่า แต่ว่าพวกเราโชคดีมากครับ คือสิ่งสิ่งที่เราคิดไปเนี่ยสามารถ เอ่อทำได้จริงบนสถานที่จริงนะทางทางสถานตรงม่อนแจ่มแคมปิ้งรีสอร์ทเนี่ยมีพร้อมสำหรับแผนการตลาดของเราครับ
ประสบการณ์ที่ได้รับจากโครงการนี้นะครับ ก็คือตอนที่เข้าไปนะครับ เราก็ได้ไปสัมมนากับทางผู้รู้นะครับ เพื่อที่ว่าเขาเนี่ยจะได้สอนเราได้ว่าวิธีการทำเนี่ยให้คำแนะนำว่ามันควรจะเป็นยังไง และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราได้นะครับก็คือการได้คุยกับทางกรรมการจริงๆ และสิ่งที่กรรมการบอกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยนะครับ ก็คือว่าแผนการตลาดที่ดีนะครับ ควรจะตรงเป้าหมาย และในขณะเดียวกันก็ต้องสามารถทำได้ด้วย เพราะว่าถ้าเกิดว่าแผนการตลาดนี้ไม่สามารถทำได้เนี่ยที่เราแผนไปจะไม่มีประโยชน์เลย
ครับสำหรับผมนะครับประสบการณ์ที่ได้รับก็คือการเขียนแผนการตลาดเพื่อสังคมครับก็คือจะเป็นการเขียนแผนการตลาดเพื่อสังคมนั้นแตกต่างจากการเขียนแผนการตลาดธรรมดานะครับก็คือแผนการตลาดเพื่อสังคมเนี่ยจะเน้น จะไม่เน้นการมุ่งแสวงหากำไรและช่วงชิงส่วนแบ่งทางการตลาดอย่างเดียว แต่จะเน้นไปถึงผลประโยชน์ และสิ่งที่จะตอบแทนคืนสู่สังคมครับ
ค่ะสำหรับน้องๆที่สนใจคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีนะคะพี่อยากจะแนะนำว่าเป็นคณะที่ดีมากๆเนื่องจากเนี่ยเราไม่ได้เรียนแค่ทฤษฎีอย่างเดียวทางคณะเนี่ยได้นำเสนอเกี่ยวกับกรณีศึกษาทางด้านธุรกิจยกตัวอย่างบริษัทต่างๆที่เคยทั้งประสบความสำเร็จทั้งล้มเหลวเนี่ยมาให้เราดูเป็นตัวอย่างว่าว่าเราเนี่ยจะทำยังไงดีกับถ้าสมมติเราเจอเราเป็นผู้บริหารผู้ประกอบการจริงๆเนี่ยเราจะทำยังไงเราจะแก้ปัญหาธุรกิจยังไงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีเนี่ยเรียนทั้งไม่ได้เรียนทั้งทฤษฎีอย่างเดียวแต่เราเนี่ยได้เรียนถึงกรณีศึกษาทางธุรกิจด้วยอะค่ะ
โครงการ บี บี เอ คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ เราเน้นลักษณะของการให้นักเรียนเป็นศูนย์กลางนะคะในการจัดการเรียนการสอน ในการเรียนการสอนเนี่ยก็จะมีทั้งในส่วนของทฤษฎีนะคะแล้วก็มีในเรื่องของการทำการอภิปรายกลุ่มนะคะหรือการทำงานร่วมกันเป็นทีมไม่ว่าจะเป็นการเงิน การตลาดแล้วก็บัญชีนะคะเราเน้นให้นักศึกษาได้ทำทุกอย่างในสิ่งที่เขาอยากทำให้นักศึกษามีอิสระในการที่จะเลือกที่จะทำหรือไม่ทำอะไรแต่นั่นอยู่ภายใต้กรอบที่ว่าผลการเรียนจะต้องดีด้วยถ้าจะเห็นได้ว่าเด็กนักศึกษากลุ่มนี้ทั้งหมดนะคะมีผลการเรียนที่ดีแล้วก็ทำกิจกรรมอย่างเต็มที่นะคะนั่นคือเป้าหมายหลักของเราเรียนให้ดีเล่นให้ดีนะคะเพื่อคุณจะเป็นคนดีในสังคมต่อไป ค่ะ